มื้อนี้ มาหว่านปุ๋ยนาบ้านกุดรังจ้ะ พอแต่ออกมาฮอดนาลมพัดแฮงแฮงพ่อใหญ่หนงว่าโอ้ยสิเป็นจั่งใดน้อมื้อนี้ว่าซั่นว่า คนมาหว่านปุ๋ยซะมาลมแฮงแท้ว่าซั่นปุ๋ยสิไปขอนกันอยู่ไสน้อว่าซั่นพี่น้องเออ คุณน่ะหม้องผสมปุ๋ยเลาจ้ะเออเลาผสมปุ๋ยแล้วก็ ผสมแบบอันเทใส่ถังแล้วก็เทใส่ถุงปุ๋ยไว้เนาะ บัดทีนี้อั่นมันก็หนักเนาะไคแหน่คันแท้คันแท้ใหญ่เนาะพี่น้องเลา อ้อมเอามอเตอร์ไซค์มาแต่บ้านพู้นเด้จ้ะแก่มาแต่อำเภอกันทราเฮาพู้น อันนานี่อยู่อำเภอกุดรังเนาะห่างกันหกสิบกว่ากิโลพี่น้องอืมอันบ้านกุดรังนี่บ้านเกิดอ้อมช้อยแม่นบ่ล่ะกันทราบ้านเกิดพ่อใหญ่หนง แก่มอเตอร์ไซค์มาพร้อมแก่ปุ๋ยมาพร้อมพี่น้องเอ้ยพู้นน่ะ เลาว่าไคแหน่มีมอเตอร์ไซค์ว่าซั่นข้อยบ่ได้แบกปุ๋ยว่าซั่นข้อยได้ขี่มอเตอร์ไซค์เที่ยวพะนะว่าเที่ยวเอาปุ๋ยไปส่งเนาะจ้ะนา ก็อยู่พู้นคูห้วยใหญ่ก็ไกลเติบเดะคันแบกไปนี่ก็เจ็บแอวญ้อน พู้นน่ะพี่น้องเอ้ยเพิ่นได้มอเตอร์ไซค์เพิ่นสบายเลยพู้นน่ะ สบายเดะล่ะพ่อใหญ่หนง <laughs> ข้อยบ่เมื่อยแล้วว่าซั่นเพิ่นว่า ปีกายนี่อั่น ไปบ่ได้จ้ะมอเตอร์ไซค์อั่น มันบ่แรงเนาะ ได้แบกไปเมื่อยว่าซั่นเลาว่า ลมแรงแรง ข้างข้างก็จะเป็น เป็นห้วยเนาะจ้ะ น้ำหลายอยู่ เว้าเรื่องน้ำหลายอยู่ แต่บ้านอ้อมช้อยอยู่ไกลเนาะ บ่ได้ อั่น เอาเครื่องสูบน้ำเอาควายเอาอิหยังมามันเอามายาก นาก็แบบไร่ใหญ่จั่งซี้นะ มัน เอาไปมาก็ เลย พึ่งน้ำธรรมชาติ อือ พึ่งน้ำฝน ออกมานาแต่เช้าจ้ะ ช่วงเที่ยงช่วงบ่ายมาสายหลายอากาศร้อน ฟ้าวหว่านฟ้าวแล้ว แต่ว่าบัดนี้มา มาแต่เช้าแล้วเป็นลมเดะบัดนี้ลมแรง ไป รอบแรก อู้ชุดหว่านปุ๋ยแหม หน้าประมาณ เก้าไร่สิบไร่นี่แหละพี่น้อง ถ้าเบิ่งพ่อใหญ่หนงเลาสิใช้เวลาโดนปานใด เทิงลมถ้าลมก็หว่านยากจักหน่อย เขาก็มีแต่หญ้าจ้ะเพราะว่า ช่วงว่างไอ้เดือนก่อนนั่น ฝนบ่ตกแล้งหลาย หญ้าก็เลยงามกว่าเขาเนาะจ้ะ เขาเจ้ามายามอันนั้นเขาเจ้ามายามเบ็ด